สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ด คิวต่อไปประยุทธ์โดนแน่ เพื่อไทยย้ำหลักฐานชัด เอาผิดปมรถไฟฟ้าสายสีเขียว สส.โจ้ย้ำหลักฐานชัด เอาผิดปมสายสีเขียว นายกรัฐมนตรีคิวต่อไป ผู้สื่อข่าวรายงานว่านายยุทธพงศ์ จรัสเสถียร สส.มหาสารคาม พรรคเพื่อไทย ให้สัมภาษณ์ถึงความคืบหน้าในการตรวจสอบกรณีการเอื้อประโยชน์ให้รถไฟฟ้าสายสีเขียวว่า หลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจที่ตีแผ่เรื่องไม่ชอบมาพากล กรณีการเอื้อประโยชน์ให้กลุ่มทุนได้นำเรื่องทุจริตและประพฤติมิชอบไปร้องต่อกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตแห่งชาติหรือปปช.เพื่อให้เอาผิดหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตรอดีตผู้ว่ากรุงเทพมหานครและพลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองผู้ว่ากรุงเทพมหานครคนปัจจุบันเนื่องจากมีหลักฐานชี้ชัดว่าหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธุ์ บริพัตรเป็นผู้ลงนามในคำสั่งเมื่อวันที่ 1 สิงหาคม 2559 ว่าจ้างให้บริษัท BTS เดินรถส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือและเขียวใต้ระยะเวลาตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2585 ทั้งที่ขณะนั้นส่วนต่อขยายเหล่านี้ยังอยู่ในความรับผิดชอบของรฟม.เท่ากับว่าเป็นการลงนามโดยไม่มีอำนาจชี้ให้เห็นถึงเจตนาของการประพฤติมิชอบ นายยุทธพงศ์กล่าวว่าต่อมาในวันที่ 26 พฤศจิกายน 2561 ครม.มีมติให้โอนส่วนต่อขยายรถไฟฟ้าสายสีเขียวเหนือใต้จากรฟม.ไปให้กรุงเทพมหานครรับผิดชอบดูแลโดยให้กระทรวงการคลังช่วยในการจัดหาเงินกู้ 53,000 ล้านบาทเพื่อให้กรุงเทพมหานครจ่ายคืนกับรฟม.แต่ไม่กระทำนายยุทธพงศ์กล่าวอีกว่านอกจากนี้สัญญาสัมปทานที่จะหมดสัญญาในปี 2572 แล้วกำหนดให้มีการแข่งขันอย่างเป็นธรรมก็ไม่ดำเนินการแถมยังเตรียมจะขยายสัมปทานให้อีกอ้างว่าไม่เช่นนั้นต้องจัดเก็บค่าโดยสาร 104 บาทตลอดสายทั้งที่หากเทียบแล้วอัตราขั้นต่ำหากเดินทางไปกลับก็คิดเป็น 66% ซึ่งเหมือนกับการจับประชาชนเป็นตัวประกันและกับการขยายสัมปทานโดยต่อจากนี้ก็เป็นเรื่องของรัฐบาลว่าจะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนได้หรือไม่ นายยุทธพงศ์เผยด้วยว่าขั้นตอนจากนี้จะเป็นคิวของพลเอกประยุทธ์ จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี และพลเอกอนุพงษ์ เผ่าจินดา รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยที่กำกับดูแลกรุงเทพมหานคร ซึ่งฝ่ายค้านจะยื่นเรื่องต่อศาลรัฐธรรมนูญในความผิดกรณีการขัดกันของผลประโยชน์ เนื่องจากพบว่าใช้อำนาจตามมาตรา 44 ให้กรณีการพิจารณาขยายสัมปทานรถไฟฟ้าสายสีเขียวไม่ต้องดำเนินการตามพรบร่วมทุนรัฐเอกชนซึ่งส่งผลให้เกิดความเสียหายต่อประเทศโดยจะต้องเข้าชื่อสส50 คนส่งเรื่องให้ประธานสภาพิจารณาส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยต่อไป ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากมติชน อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ